สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอนะครับเลขคู่คี่หลักร้อยนะครับคู่คี่หลักร้อยนะครับก็สถิติตั้งต้น สิบหก กุมภาพันธ์ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก็สูตรนี้ เราใช้หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนนะครับบวกกันนะครับก็จะได้เลขคู่หรือว่าเป็นเลขคี่นะครับผมนะเบื้องต้นเดี๋ยวจะให้ดูนะครับสาม เก้าเป็นสิบสองนะครับก็คือ สิบสองบวกห้าเท่ากับสิบเจ็ดก็คือได้เลขเจ็ดเป็นเลขคี่นะครับหลักร้อยมาเลขคี่อันนี้คือเราเข้านะครับแต่มาดูว่า งวดที่เราหลุดมีกี่ ครั้งนะครับสถิติตั้งต้นอย่างที่บอกนะครับหนึ่งกุมภาพันธ์หกสี่นะจะให้ดูนะครับหลุดงวดวันที่เท่าไหร่นะครับสิบหกนะครับกันยานะครับสิบหกกันยาหนึ่งครั้งแล้วหลุดหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็วันที่สิบหก พฤศจิกาหลุดสองครั้งนะครับหลุดครั้งที่สามก็วันที่สิบหกธันวานะครับ หลุดสามครั้งนะครับล่าสุดเลยวันที่สิบเจ็ดมกรานะครับสิบเจ็ดมกราเราหลุด นะครับเลขสี่ต้อง นะครับหลักร้อยต้องเป็นเลขคู่นะครับเลขสี่นะมาเลขคู่มาเลขคี่นะครับมาเลขคี่ก็ รู้สึกว่าจะหลุดสามครั้งนะครับหลุดสามครั้งก็ อันนี้ก็เอามา เอามาให้เอามา พิจารณานะครับเอามาพิจารณาว่าจะมาตามนัดหรือเปล่าหลักร้อยนะครับ นะครับหลักร้อยต้องเป็นเลขคี่อันนี้ก็ คิดว่านะครับคิดว่า ห้าสิบ ห้าสิบ นะไม่รู้จะมาหรือเปล่านะครับหลักร้อยเป็นเลขคี่นะครับก็อันนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นหลักร้อยที่เป็นเลขคี่ส่วนใหญ่ถ้าเราได้เลขห้าเนี่ยส่วนมากนะครับ เรามาวิเคราะห์แบบนี้นะครับส่วนมากถ้าเราได้เลขห้านะครับเราตัดเลขห้าทิ้งไปเลยนะครับเนี่ยสมมุติเนี่ยเลขคี่เป็นเลขเจ็ดมาเลขสามนะครับแล้วตัดเลขเจ็ดทิ้งไปเลยนะครับ นะครับเนี่ยเลขคู่มาเลขหกเนี่ยเลขคู่เป็นอ่าเลขหกเป็นเลขคู่แต่มาเลขสี่เห็นไหมส่วนมากมันจะไม่มา ตัวตัวตัวที่ให้เป็นเลขคี่หรือว่าตัวที่ให้เป็นเลขคู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย ฉะนั้นเราตัดเลขห้าทิ้งไปเลยนะครับถ้าเราไม่ตัด ก็จะเหลือตัวตัวเลขเยอะนะครับสมมุติถ้าเราตัดเลขห้าออกนะครับนะเบื้องต้นนะสมมุติถ้ามันมานะ อ่าหนึ่ง สาม ห้าเราตัดทิ้งเลย หนึ่ง สาม เจ็ด เก้านะครับหนึ่ง สาม เจ็ด เก้าก็จะเหลือตัวเลขคี่สี่ตัวนะครับมีเลขหนึ่งมีเลขสามมีเลข หนึ่ง สาม เจ็ด เก้านะครับมีสี่ตัวหนึ่ง สาม เจ็ด เเก้า นะครับ ในส่วนของเลขตารางถ้าเอามาเปรียบเทียบนะครับหนึ่ง สาม เจ็ด เก้านะหนึ่ง สาม เจ็ด เก้านะครับฉะนั้นจะเหลือเลขคี่สามกับเก้านะครับสามกับเก้านะครับที่เปลี่ยนหลักร้อยนะที่จะยังอยู่ในเปอร์เซ็นต์ความน่าจะเป็นนะครับก็คือสามกับเก้านะครับแต่จริงๆแล้วผม ชอบเลขสามนะครับชอบเลขสามหมายถึงว่าหลักร้อยนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะมาหรือเปล่าผมไม่ทราบนะครับผมเอาแนวทางมา นำเสนอนะครับนำเสนอว่าความน่าจะเป็นความ เป็นไปได้มีมากน้อยเพียงไหนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้เลขคี่เป็นหลักร้อยนะครับก็ เชียร์เลขสามแล้วกันนะครับเชียร์เลขสาม นะครับเชียร์เลขสามนะครับ ตัวรองก็จะเป็นเลขเจ็ดนะระวังเลขเจ็ดด้วยนะครับ เลขเจ็ดหลักร้อยนะครับเลขเจ็ดหลักร้อยให้ระวังด้วยนะครับ นะครับก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ